เปิดด้วยเรื่องของหมิงตี้เคมีคอล
ใช่แล้วพูดถึงกันเยอะฮีโร่
หมิงตี้เคมีคอลไฟไหม้แล้วก็เกิดระเบิดครั้งนี้นั้นนะครับ มันมี story ให้หยิบฉวยมาเล่าสู่กันฟังหลาย story ทีเดียว
หลายแง่มุมด้วยนะ
จะหยิบเอา story ในแง่มุมไหนในมิติไหนของเรื่องหมิงตี้มาเล่าให้ฟัง
ค่ะ
เอาละ เ, เพื่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชนนะ ดังนั้นดังนั้นผมว่าหยิบฉวยเอาเรื่องดีๆ เอาเรื่องของฮีโร่หมิงตี้ หมายถึงฮีโร่ตัวจริงนะ เอาเรื่องของฮีโร่หมิงตี้ตัวจริงมาเล่าสู่กันฟังดีกว่า
ค่ะ
ไล่เรียงกันไปมีอยู่สี่ฮีโร่ตัวจริงด้วยกัน
ใช่แล้วนะคะในปฏิบัติการครั้งนี้นะคะ
ฮีโร่ตัวจริงหมิงตี้คนที่หนึ่งก็คือ
น้องพอสซึ่งเสียชีวิตไปแล้วนะคะกรสิทธิ์ลาวพันธ์นะคะ
น้องพอสเป็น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 หนุ่มกู้ภัย
ใช่อาสาสมัครกู้ภัยใช่
เป็นหนุ่มกู้ภัย
ทำงานด้วยจิตอาสาจริงๆเพราะไม่ได้มีเงินเดือนมีค่าตอบแทนนะ
อายุแค่สิบเก้า
ใช่ค่ะ
กำลังเรียนหนังสือ
ค่ะ
น่าจะเป็นลูกพ่อจอมด้วยนะ
อ๋อเช็คแล้วไม่ใช่เขาทำงานทำงานอยู่เอ่อเป็นกู้ภัยแถวๆนั้น
โอเค
น้องเขาไม่ได้เรียนหนังสือน้องเขาบอกเขาอยากเสียสละให้พี่เขาเรียนเพราะพี่เขาเรียนเก่ง
อ๋อครับครับ
อืม
ครอบครัวก็ฐานะอาจจะมีปัญหานิดหนึ่ง
ค่ะ
ตัวเองมาทำงานกู้ภัยมาทำงานจิตอาสา
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้ทางบ้านเอาเงิน ก้อนสุดท้ายของบ้านเนี่ยส่งให้พี่เรียน
ใช่เป็นความฝันของน้องเขาเลยว่าอยากจะส่งให้พี่เรียนเพราะว่าพี่เรียนเก่งแล้วแต่ตัวเขาว่าชอบงานทางด้านนี้ก็เลยเบนเข็มและใจรักมาทางนี้ค่ะน้องเขารักทางนี้
โอเค น้องพอสเสียชีวิตขณะจะเข้าไปร่วมปฏิบัติการ ดับไฟดับระเบิดหมิงตี้ก็เสียใจด้วย
ค่ะ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
แต่อีกสามฮีโร่ตัวจริงที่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 ยังไม่ได้พูดถึงกันเยอะแยะนักนะครับ
ใช่ปฏิบัติการปิดวาล์วเนี่ยแหละในการหยุดยั้งนะคะสารเคมีในโรงงาน
หัวใจมันอยู่ตรงนี้หัวใจมันอยู่ตรงนี้ขึ้นในโรงงานหมิงตี้เนี่ยมันจะมีถังเก็บวัตถุดิบ
ค่ะ
ไอ้เจ้าวัตถุดิบเนี่ยแหละที่มันเป็นเชื้อไฟเป็นเชื้อระเบิด
อืม
ประกอบด้วยสองตัวหลักๆด้วยกันตัวหนึ่งก็คือ
ค่ะ
สไตรีนโพลิเมอร์
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งก็คือเพนเทน
อืม
มันเป็นสารประเภทที่เขาเรียกกันว่าปิโตรเคมี เป็นปิโตรเคมีประเภทไวไฟมากๆเลย
ค่ะ
ในระดับอุณหภูมิแค่ สามถึงสี่สิบ องศามันพลึบได้เลยนะ
ติดไฟได้อ่ะ
สามถึงสี่สิบ องศาเท่านั้นมันพลึบได้เลยนะ
ใช่สามสิบสององศาก็ติดไฟได้แล้วอืม
ขณะเดียวกันขณะเดียวกันการเชื่อมโยง จากถังวัตถุดิบ เข้าสู่กระบวนการผลิตเขาเชื่อมโยงด้วยระบบท่อเขาจะมีท่อที่เชื่อมจากถังเก็บวัตถุดิบเพื่อที่จะลำเลียงวัตถุดิบเข้าไปที่
ค่ะ
กระบวนการผลิต
ค่ะ
เข้าใจว่าท่อมีทั้งบนดินแล้วก็ฝังใต้ดิน
อืม
ดังนั้นดังนั้นหัวใจสำคัญก็คือต้องเข้าไปปิดวาล์วถังวัตถุดิบให้ได้
ซึ่งมีอยู่สามวาล์วด้วยกันที่เขาก็ตามหาตั้งแต่แรกพยายามจะเข้าไปตั้งแต่แรกและไอ้สามวาล์วเนี่ยหัวใจต้องปิดให้ได้ก่อน
ประเด็นแรกมันอยู่ตรงไหน
ค่ะ
ประเด็นที่สองตรงนั้นน่ะฝาเข้าไปปิดได้ไหม
ค่ะ
ประมาณเนี้ย
ก็รู้อยู่ในนั้นเต็มไปด้วยสารเคมีถูกไหม
ไฟไฟแล้วก็มันพร้อมระเบิดได้ตลอดเวลา
อืม ไฟและสารเคมีด้วยอืม
คือมันพร้อมระเบิดได้ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
นะโอเคปรากฏว่ามี มีเจ้าที่ดับเพลิงและกู้ภัยอยู่สามคนด้วยกันที่ฝ่าเข้าไปปิดวาล์วได้สำเร็จเนี่ยนะ
ค่ะ
มันเป็นจุดเริ่มต้นของการเอาอยู่
ค่ะ ใน step แรกเองอืม
มันเป็นจุดเริ่มต้นของการเอาอยู่
ค่ะ
ไม่ได้หมายความว่าปิดสามวาล์วแล้ว
ไฟมันจะดับได้นะ
แล้วและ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 ไฟมันจะดับโดยสิ้นเชิงนะ
แต่มันเป็นต้นทางอย่างหนึ่ง ถ้าปิดตรงนี้มันก็ลดอะไรต่างๆลงไปได้เยอะ ขอให้ปิดสามตัวนี้ได้ก่อน
แต่ที่มันไม่สะเด็ดน้ำก็เพราะว่ามันยังมีวัตถุดิบไวไฟค้างท่อค้างระบบอยู่ไง
แล้วมันก็กระจายอยู่ในนั้นด้วยนะอืม
ถูกไหมฮะถูกไหมฮะ ทั้งสามเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและกู้ภัยที่ต้องประวัติประกาศเป็นเกียรติประวัติเอาไว้นะครับ
ค่ะ
คนแรก ไปดูภาพไปดูภาพสามฮีโร่
ค่ะ
ไปดูภาพสามฮีโร่สิครับ ไปดูภาพสามฮีโร่สิครับไม่ใช่แล้วครับ
ขอไปดูภาพนี่เลยนี่คือสามผู้กล้า
นี่นะครับนี่นะครับ เอาละครับเริ่มจากเริ่มจากซ้ายมือสุดก่อน
ค่ะ
เริ่มจากซ้ายมือสุดก่อนซ้ายมือสุดก็คือ
ณัฐพล
ณัฐพล
ดานะ หรือพี่ตง พี่ตงนี่อยู่สังกัดสถานีดับเพลิงและกู้ภัยดาวคะนอง พี่ตงเขาเรียกว่าพี่ตงค่ะ
อือหืออือหือ คนที่ยืนอยู่ตรงกลางหน้ารถสีเหลืองๆก็คือ
คุณเติ้ลนะคะ ชื่อฉัตรชัยอภิวงศ์เป็นพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปฏิบัติการ กองปฏิบัติการดับเพลิงและกู้ภัย ห้า ปภกทม อืม
เป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและกู้ภัยบางอ้อ
ค่ะ
บางอ้อก็จรัญสนิทวงศ์นี่แหละ
ใช่ค่ะ บางอ้อค่ะอืม
ขวามือสุด
ค่ะ พี่แอมค่ะ เขาเรียกว่าพี่แอมนะคะ คุณวิทยวัฒน์ประสงค์ทรัพย์ค่ะ อยู่สังกัดสถานีดับเพลิงและกู้ภัยตลิ่งชันค่ะ
ตลิ่งชัน
ใช่ค่ะ
คนหนึ่งมาจากกู้ภัยดาวคะนองคนหนึ่งมาจากกู้ภัยบางอ้อคนหนึ่งมาจาก
ตลิ่งชัน
ดับเพลิงตลิ่งชัน
ใช่ค่ะ
เป็นสามผู้กล้า ต้องอาศัยความกล้าจริงๆนะที่จะฝ่าเข้าไปเพื่อปิดวาล์ว
แล้วต้องทำงานเป็นทีมเวิร์กด้วย คนไหนจะปิด คนไหนจะฉีดน้ำในการกันสกัดอะไรต่างๆ เขาทำงานเป็นทีมเวิร์กพอสมควรทีเดียว
ที่จริงเขาทำงานกันเป็นทีมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าประมาณ เก้าถึงสิบ คนเขาทำงานเป็นทีมทีมหนึ่งก็ฉีดน้ำเลี้ยงอีกคนหนึ่งก็ฉีดน้ำเปิดทาง
ใช่ ใช่ค่ะ
อีกคนหนึ่งก็ทะลวงเข้าไปปิดวาล์ว
ใช่ค่ะ ต้องไปทำงานเป็นทีมเวิร์ก และทีมเวิร์กเนี่ยสำคัญนะ ทุกช็อตทุก step นะ มันต้องเชื่อมโยงเรียงร้อยกันค่ะ